ครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพบกันนะครับในช่วงบ่ายนะครับ วัน อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ เจอกัน 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ เราก็มาพบกับ รายการฟันหุ้นนะครับ ที่ก็จะนำหุ้นที่ น่าสนใจนะครับ มาพูดคุยใน เชิงพื้นฐานนะครับ ให้ข้อมูลในเชิงลึกกับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็แขกรับเชิญนะครับ ก็จะเป็นนักวิเคราะห์ที่ cover ในหุ้นตัวนั้นอยู่นะครับ เราก็นำมาพูดคุยกันก็เป็นข้อมูลในเชิงลึกนะครับหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ฟังแล้วก็ แชร์เก็บไว้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ พอนานๆไป การเคลื่อนไหวของราคาอาจจะแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ผันผวนนะเราก็จะได้มาแบบ ทบทวนข้อมูล ถ้ามันยังแบบ น่าสนใจอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นโอกาสในการซื้อหรือว่ามีอยู่ก็ถือได้ต่อ หรือว่ามันขึ้นเลยอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย fair price ยังต่ำกว่านี้ยังถือได้อย่างเงี้ย ก็สามารถแชร์เก็บไว้ดูเอง หรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนในเฟซในกลุ่มต่างๆนักลงทุนที่ท่านอยู่นะครับ ถ้าสะดวกนะก็ รวมถึงเป็นการแชร์รายการให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาในวันนี้นะครับ เราก็เรียกว่าเป็น เป็นชุดต่อเนื่องแล้วกันนะจากที่แบบเคย คุยกันในส่วนของตัวหุ้นSECURE อะนะครับตอนนี้ก็เชิญใหม่มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีใหม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่อ๋องครับ
โอเคเอาก็เคยพูดมานะแต่ว่าเดี๋ยวเกริ่นหน่อยละกันว่าตัวนี้มันทำอะไร
ก็หลักๆเลยเขาทำทางด้าน Cyber Security เป็นหลักนะครับ โดย
ครับ
เขาทำ Cyber Security ในทุกๆรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก Network Security Endpoint Security ต่างๆนะครับ ก็ รายได้เขาเองเนี่ยถือว่า 100% เลยมาจากการทำเกี่ยวกับทางด้านการให้บริการเรื่อง Cyber Security ก็ถือว่าเขาว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดไทยแล้วกันนะพี่อ๋องที่ว่า
อืมอืม
มีโครงสร้างรายได้ 100% จาก
อืม
ธุรกิจนี้
อืมอืมครับ
นะครับ ถ้าเกิดให้สรุปสั้นๆเขาทำประมาณนี้อยู่ใช่ครับ
โอเค คือตอนนั้นก็เราก็ บอกว่ารับประมาณแถวแบบ28 29ใช่ไหมตอนนี้มันก็แบบปรับตัวลงมาแล้วใหม่ก่อนอื่นเนี่ยถามก่อนเฮ้ย
ใช่
มันลงมามันมีเหตุผลอันใดไหมที่แบบมันเป็น factor ลบอะไรนักหนาไหมที่แบบราคาหุ้นถึงแบบปรับตัวลงมาใหม่ที่ผ่านมา
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างขอย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันนะพี่อ๋องตอนอย่างที่พี่อ๋องเรียนไปครับตอนที่เราเคยออกมาฟันหุ้นตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นหุ้นสักประมาณ30 ต้นๆและตอนนั้นเองเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในจุดที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าสักประมาณแถวๆ28
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม อืม
บาทเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปทยอยซื้อ
อืม
เพราะผมตอนนั้นมันก็ขึ้นมาแรงผมก็ไม่อยากให้ไปซื้อไล่
อืมอืม ครับผม
นะครับคราวนี้เองตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่พูดไปเนี่ยมันก็ลงมาจริงๆนะพี่อ๋องมันก็ลงมาแถว 28หลุด28ไปหน่อยแล้วมันก็เด้งขึ้นมาประมาณ32แถวเนี้ย
อืมอืม อืม
แล้วมันก็ขึ้นลงมาอีกรอบหนึ่ง นะครับในช่วงสักวัน2วันที่ผ่านมา
อืม
ถ้าถามผมเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษไหม หนึ่งเลยเนี่ยต้องตอบว่าในเชิงภาพแนวโน้มธุรกิจ ไม่มีอะไร
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าถามผมว่ามันมีประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมผมว่าเป็นเชิงของภาพตลาดมากกว่าตรงที่ว่าผมสังเกตดูนะครับอย่างพวก IIG
อืมอืม
รวมถึงอย่างตัว SECURE นะครับหรือตัวหุ้นอื่นๆที่เป็นเทคตัวเล็กๆในตลาดไทยเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาโดน take profit ค่อนข้างแรงในหลายๆตัวนะครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของการ
อืมอืมครับ
profit taking ทั่วไปมากกว่า
อืมอืม
ในเชิงปัจจัยพื้นฐานดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
อืมอืมครับ
ประกอบกับตรงนี้เองเนี่ยถ้าถามนะพี่อ๋องในภาพระยะสั้นแล้วกัน
อืมอืม
ก็ต้องยอมรับว่าภาพงบไตรมาส 3 ของหุ้น SECURE เองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะแต่ผมว่ามันไม่หวือหวาในมุมที่เข้าใจได้
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าภาพไตรมาส 3 เองเราคิดว่าผลประกอบการนะครับเราคาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่สักประมาณ5ล้านนะครับก็ติดลบสักประมาณ
อืม อืม
74% Q on Q แล้วก็ประมาณ 27% year on year
อืมอืม
คือฟังดูตัวเลขการติดลบเนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่ด้วยความที่ว่า
อืม
ฐานกำไรเขาอ่ะมันแค่หลัก5ล้านบาท
อืมอืม
มันเลยทำให้ตรงนี้เองเนี่ยมันเลยดูเหมือนในเชิงเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเลยดูสูงนะครับแต่ถามว่า
อืม
ภาพแนวโน้มแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายเราไหมต้องบอกว่าไม่เป็นนะครับเราคิดอยู่แล้วว่าภาพงบไตรมาส
อืมอืม
3เนี่ยจะเป็นแบบนี้เพราะว่า ด้วยสถานการณ์ที่มีการล็อกดาวน์นะครับอาจจะทำให้เขาเข้าไปทำงานในไซต์งานลูกค้าเนี่ยอาจจะยากลำบากขึ้นบ้างในช่วงแรก
อืมอืม
ก็กระทบการรับรู้รายได้นะครับแต่ต่อมาโอเคเขามีการปรับจูนเพื่อให้เข้าไปทำได้เพียงแต่ว่ากระบวนการอาจจะลำบากขึ้นนะครับ
อืมครับ อืมอืมอืมครับ
อันที่2เองเนี่ยผมว่าทุกท่านเองผู้ฟังเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องการขาดแคลนพวกชิปที่เกิดขึ้นทั่วโลก
อืมอืม
ประเด็นนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ากระทบเข้าเหมือนกันนะเพราะว่าอุปกรณ์ทางด้านพวก Cyber Security เองเนี่ย
อืม
ผมว่าพวกเราเองเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับพวกโปรแกรมป้องกันไวรัสที่เราลงในคอมพิวเตอร์หรือว่าในโทรศัพท์มือถือที่เป็นในระบบซอฟต์แวร์
อาๆครับ
แต่ในเชิงของการทำธุรกิจแล้วเนี่ยหรือในเชิงของตัวภาพที่เป็น
อืม
Enterprise พวกนี้เนี่ย
อืม
ภาคธุรกิจเองเนี่ยเวลาเขา ลงทุนในเรื่องของระบบพวกนี้เองเนี่ย
อืม
มันมีฮาร์ดแวร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมอืม
ซึ่งพวกเราเองอาจจะเข้าแบบไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้นนะครับ
อืมอืมครับ
ซึ่งไอ้ฮาร์ดแวร์ตรงนี้มันขาดแคลนเหมือนกันในช่วงไตรมาส 3 ทำให้ตรงนี้เองก็เป็นอีกปัจจัยนึงที่กระทบในเชิงของตัวภาพกำไรระยะสั้นแต่ตรงนี้เองเนี่ย
อืมอืม อืมอืมครับ
ผมเชื่อว่าเท่าที่สอบถามนะครับไตรมาส 4แนวโน้มมันดูดีขึ้นต้องบอกว่า
อืม อืม
เรื่อง chip shortage มันมีแนวโน้มที่ดูดีขึ้นถึงแม้ว่ามันอาจจะกลับมาไม่ 100% นะครับแต่แนวโน้มมันดีขึ้น1
อืมอืมครับ
2 เลยเนี่ย
อืม
เรื่องการกลับไปทำงานต่างๆนานาเรื่องการคุยกับลูกค้าหางานใหม่ๆพวกนี้เองเนี่ยมันก็
อืม
เหมือน activity มันทำได้ดูดีขึ้น
อืมอืมครับ
นะครับกิจกรรมพวกนี้มันดูดีขึ้น
อืมอืม
ทำให้ตรงนี้เองเราเชื่อว่าภาคไตรมาส 4นะครับผมว่าผลประกอบการน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม อืมอืมครับ
โดยภาพแบบนี้เองเนี่ยเรามองว่าทั้งปีนะครับที่เรามองรายได้สัก800ล้านนะครับกำไรจากการดำเนินงานปกตินะครับสัก80ล้านเราคิดว่ายังเป็นไปได้อยู่ครับ
อืมอืมครับผมโอเค อย่างนี้มันก็คือมันจะโตทั้ง Q on Q Year on Year แม่ใหม่ไอ้ Q4 อะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคถามหน่อยไอ้ที่มันมีข่าวมาว่าเอ้ยมันมีแบบเงินไหลในแบบตัวบัญชีเราอันนี้มันเกี่ยวกับ SECURE ไหมที่แบบต้องป้องกันไอ้ตัวแบบ แฮกเกอร์เข้ามาอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหมได้ประโยชน์ไหมใหม่
อันนั้นเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามเนี่ยอันนั้นอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่อันนั้นอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่อันนั้นเองเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าผมคุยกับบริษัทเขาบอกว่าจริงๆแล้วอันนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่า
เออ เออเออ อืมอืม
ลูกค้าของธนาคารนั้นๆเนี่ยเหมือนกับว่ามีการเอาบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ยไปผูกกับ
อืม
เหมือนเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆนานาที่มันทำให้เกิดช่องว่างในการที่ว่า แฮกเกอร์เนี่ยไปเจาะในเรื่องของตัวการที่แบบเราเคยเอาบัตรอะไรไปผูกไว้ในระบบ
อืม
หรือไปกดลิงก์ใน SMS หรืออะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ผมเข้าใจไม่ 100% แต่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคนละเรื่องกับเรื่อง Cyber Security ครับ
อืมอืมอืมนะครับ
ไอ้ที่เกี่ยวกับ Cyber Security จริงอ่ะคือการที่อย่างข่าวที่ว่าโรงพยาบาลโดนแฮ็กข้อมูลลูกค้าอันเนี้ยใช่
อ่า อืมอืมอืม
ที่ว่าอาจจะมีเรื่องระบบการป้องกันที่ไม่ดีพออันนั้นใช่ครับ
อืมอืม อืมอืมโอเคนะครับ มาถามไอ้ตัวราคาบ้างที่ตัวนี้มันลงมา 29ลงไป28บาทตรงเนี้ยใหม่ใหม่มองไงคือแบบยังมองเหมือนเดิมไหมว่าน่าซื้อแล้วตรงเนี้ยมูลค่าน่าสนใจแล้วหรือแบบ fair price เป็นไงบ้างใหม่ที่เรามองไว้
คือเรามองราคา fair price อยู่ที่ 35 บาทนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมว่าที่ระดับ
อืมอืม ครับผม
28 บาทเนี่ยผมก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวภาคธุรกิจและก็แนวโน้มในอนาคตมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป
อืมอืม
นะครับมันยัง
ครับ
เป็นเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยมองไว้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าที่ระดับ
อืมอืมอืม
28 บาทแถวๆนี้ผมคิดว่าเป็น
อืม
ระดับที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนเนี่ยอาจจะทยอยเข้าไปซื้อนะเพราะว่า
อืม อืมอืมครับ
ซื้อเพื่ออะไรซื้อเพื่อว่าหนึ่งเลยเนี่ย คาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการฟื้นตัวในช่วงไตรมาส 4 และจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องไปถึงปี 2022 ด้วย
อืมอืม
นะครับประกอบกับปี 2022 เองเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเป็นปีที่ดีมากๆของทางบริษัทเพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายพวกPDPA หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่จะมาเริ่มใช้ในช่วงกลางปีหน้า
อืมอืมครับ
นะครับซึ่งโซฟาเนี่ยเท่าที่เช็คเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ายังไม่เห็นแนวโน้มที่จะเลื่อนนะเพราะเลื่อนมาแล้ว2ครั้งนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยกระตุ้นในเรื่องของความต้องการในการลงทุนทางด้าน
อืมอืมอืมครับ
Cyber Security เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืมครับ
แต่เอาจริงนะถึงแม้ไม่มีเรื่องนี้เนี่ยผมว่า
อืมอืม
แนวโน้มการลงทุนทางด้าน Cyber Security ในบ้านเราเนี่ยผมว่ามันยังเติบโตได้อีกมากนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม อืมครับ
ทุกวันนี้ยุคโลกเรามันเข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มตัวนะถ้าถามผมนะ
อืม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 ครับ
เพราะฉะนั้นเองผมว่า ตัวนี้เองเนี่ยซื้อและถือไป เล่นยาวๆได้เหมือนกันจะเล่นสั้นก็ได้เล่นยาวได้หมดเลยครับ
อืมอืมครับก็เป้าให้นะ36ใช่ไหม36
35ครับ
อ๋อ35นะครับโอเคก็อย่างงั้นปีหน้ากำไรก็โตอีกไหมใหม่มองสักเท่าไหร่ปีหน้าภาพรวม
ปีหน้าเนี่ยปีนี้ผมมอง80นะครับปีหน้าเนี่ยผมมองอยู่ที่ประมาณ100ล้านก็
เออ อืมอืมครับ
ประมาณสักโตสักประมาณ 20% ครับ
โอเคนะฮะก็
20 กว่าครับ
fair price ก็36บาทตอนนี้ก็คือ
35ครับ
เออ35 35มาลงมาแบบเปิดด้าน upside อีกครั้งละแถวประมาณแบบ
ใช่ครับ
28บาทต้นๆเนี่ยนะเออก็เป็นจุดในการเข้าซื้อละกันนะครับโอเคก็เป็นตัว SECURE นะครับที่เราอัปเดตกันวันนี้เห็นเป็นโอกาสละที่แบบลงมาอีกครั้งหนึ่งชะลอตัวก็อาจจะแบบ งบ Q3 มันออกเมื่อไหร่นะใหม่ Q3
งบ Q3 น่าจะวันที่10
อืม
11แถวๆเนี้ยครับ
เออนะอาจจะรอจังหวะนั้นก็ได้เผื่อมันแบบ ลงมาแล้วแบบเออเป็นโอกาสในการซื้อเพราะมันอ่อนตัวใช่ไหมใน Q3 อ่ะแต่ว่าดูแล้วตลาดก็น่าจะรู้นะเพราะว่า
ใช่ แต่ผมใช่ผมคิดเหมือนกัน
มันก็ลงมาเยอะเนอะ เออ
ว่าเรื่องนี้ผมว่าตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับผมว่าถ้าลงมาก็จะลงสั้นๆและเด้งเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณใหม่มากครับสวัสดีครับใหม่
ได้ครับขอบคุณครับพี่อ๋องครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เป็น ตัวด้านของ SECURE นะที่เราก็เชิญใหม่มา อัปเดต ข้อมูลกันนะฮะก็มันก็ได้เวลา สำหรับ การที่เป็นโอกาสซื้อละจากที่แบบเกินไปแล้วก็ รอรับหน่อยตอนนี้ก็ลงมาถึงตัวแนวเป้าละนะครับ ที่ลงมาอาจจะเป็นเรื่อง sentiment ของแบบกลุ่ม tech ที่แบบโดน take profit บ้างนะครับแล้วก็earning Q3 แบบมัน ชะลอตัว Q1Q แล้วก็ year on year แต่ไตรมาส 4ก็จะกลับมานะครับแล้ว ภาพ outlook ปีหน้าก็พวกเทรนในเรื่องของตัวการป้องกัน การโจรกรรมข้อมูลหรือว่าทางแบบ เทรน cyber security อ่ะมันก็ยังมาอยู่นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนในส่วนของตัวราคาหุ้นของตัว SECURE ได้นะครับอันนี้ในส่วนของตัวกราฟ ราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันก็จริงๆมันก็เหมือนแบบมันคล้ายๆ เป็นแบบ แอบแบบเคลื่อนไหวแบบ sideway เหมือนกันนะนะครับเนี่ย ซึ่งตอนนี้คือเราก็ดูว่ามันก็ คือลงมาแถวๆประมาณแบบจุดกึ่งกลางอะนะครับอาจจะแบบตกใจอ่อนตัวชะลอตัวแบบแถวประมาณแบบตอนนี้ทรงๆที่ประมาณจุดกึ่งกลางกรอบละนะครับ หรือว่าเราตีฟิโบ รอบที่แบบขึ้นมา รอบก่อนหน้าแล้วดูว่ามันพักตัวลงมาเจอแนวรับอะไรบ้างตรงนี้ก็ถือว่าลงมา แนวรับสำคัญแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 61.8 เนี่ยนะครับแถวๆเนี้ย ที่เป็นแบบแนวรับประมาณ28บาทเพราะฉะนั้นดูแล้ว downside 28บาท ลงไปเนี่ยดูแล้วมันน่าจะเริ่มจำกัดละนะครับคือประมาณ27 28อ่ะ เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับก็เป็นโอกาส ในการซื้อละกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ พอร์ตเล่นสั้นถ้าต่ำกว่า26บาทเนี่ย หรือ 25.5 ดูไม่ค่อยดีนะครับถ้าใครจะแบบ เน้นเป็นแค่เล่นระยะสั้นนะครับ หรืออิงทางตัวเทคนิคเนี่ยถ้าเริ่มหลุด 25.5 มันดูไม่ค่อยดีละนะครับเพราะว่าโอกาสมันลงไปข้างล่างกรอบล่างหลุดต่ำกว่าเนี่ยอันเนี้ยมีความเป็นไปได้แต่ดูแล้วถ้าแบบ ราคาหุ้นลงมาสะท้อนงบ Q3 แล้วนะครับ Q4 ฟื้นตัวอย่างเงี้ยนะครับมูลค่าเริ่มน่าสนใจมีกลับมา น่าสนใจด้าน upside ทางปัจจัยพื้นฐานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าราคา fair price เราก็ให้ถึงประมาณ36บาทนะก็ถือว่า มี upside อยู่พอสมควรเมื่อเทียบกับราคาตลาดในปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับก็เป็น ตัว SECURE ที่เอามาอัปเดตให้กันในวันนี้นะครับสำหรับ earning ที่ Q3 ชะลอแต่ราคาหุ้นลงมาน่าสะท้อนละ downside เริ่มจำกัดนะครับ Q4 ฟื้นตัวโมเมนตัมต่อเนื่องถึงปีหน้าแล้วก็ ราคาตลาดยังมี upside เมื่อเทียบกับราคา fair price ที่ให้ประมาณ35บาทอยู่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะตัว SECURE รับแถวนี้แหละ28บาท27บาทได้นะครับโอเคก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังรับชมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม